ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่แจ็คเองก็จะมาสระผมนะคะ ด้วยเวล่านะคะ ตัวของ SP Luxe Oil นะคะ อันนี้คือแชมพู อันนี้คือครีมนวดนะคะ อันนี้คือมาสก์ผม อันนี้คือใส่หลังเสร็จหลังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือใส่เป็นแบบผสมกับนี่สัก 2-3 หยดก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นตัวฉีดแล้วก็ไม่ต้องล้างออกนะคะ ฉีดแล้วก็ได้เลยนะคะ แล้วก็อยู่นี่คือตัวจบนะคะ มาดูนะคะว่าพี่จะสระผมยังไง แล้วก็จะบำรุงผม เอ๊ะทำไมผมพี่แจ็คฟอกบ่อย แล้วทำไมแบบ ยังอยู่ได้นะคะ มาดูนะคะว่าผมเสียเอาอยู่นะคะ ตามมาดูค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แจ็คฟีนิกซ์นะคะ ก็คือวันนี้นะคะพี่มีตัวของเบลล่านะคะ SP Luxe Oil นะคะ ก็จะเป็น Set A Set B มานำเสนอนะคะ ก็ตัวนี้เลยเริ่มต้นด้วยแชมพูนะคะ แชมพูของ SP Luxe Oil นะคะ ก็อยู่ที่ 690 บาท ครีมนวดอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ครีมนวดเป็นแบบใหญ่มาก 200 ml นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ 200 ml เหมือนกันนะคะ690 1 แล้วก็ 1,000 บาท อันนี้ 1,050 บาทนะคะ 1,000 กับอีก 50 ก็คือตัวมาร์คนะคะ ตัวนี้เราสระผมด้วยตัวนี้ แล้วก็บางวันเราก็ ไม่มีเวลาเราก็แค่ใส่แต่ครีมนวด แต่วันไหนที่เราอยู่บ้านหรือมีเวลาเหลือสัก 5 นาที เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวมาร์คนะคะสำหรับคนที่ปลายผมแห้งมากๆนะคะ ผมเสียผมแห้งผมทำสีผมฟอกนะคะ เหมาะมากๆทำให้ผมกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ 3 ตัวนี้รวมกันนะคะเป็น 2,740 บาท แต่วันนี้ทางเราได้ขาย 1,800 บาทนะคะ ก็มีแค่ Set A มีแค่ 5 ชุดเท่านั้นนะคะ มี 5 ชุดเท่านั้น และก็ได้รับกระเป๋าใบนี้ 1 ใบ ส่วนอันนี้ Set B นะคะ Set B นี้นะคะ ก็จะมีแค่ Shampoo นะคะ690ครีมนวด 1,000 แล้วก็อีตัวนี้คือสเปรย์เพิ่มความเงานะคะ830 บาท รวมแล้ว 2,520 บาท วันนี้เราขายแค่ 1,800 นะคะ เส้นละ 1,800 1,800 แล้วแต่คุณว่าจะเอามาสก์หรือเอาตัวตอนจบนะคะ นี่คือเหมือนตัว leave-in นะคะ อีตัวนี้ใส่ตอนที่เราสระผมมานะคะสระผมใส่ครีมนวดมาแล้วอ่ะแล้วผมมาใช่ไหมเช็ดผมมาแล้วก็ฉีด นะคะฉีดเสร็จแล้วก็ไดร์ผมก็จบแล้ว นะคะอีตัวนี้นะคะไม่ทำให้ผมมันเป็นกีบเป็นก้อนนะคะเป็นตัวเหมือนปกป้องความร้อนด้วยนะคะจากไดร์ผมแล้วก็แสงแดดนะคะอีตัวนี้มีส่วนผสมของอาร์แกนแล้วก็โจโจบาแล้วก็อัลมอนด์นะคะแล้วก็ไม่ทำให้ผมหนักด้วยนะคะโอเค3ตัวนี้นะคะรวมแล้ว 2,520 บาทเหลือ 1,800 นี่คือ Set B คุณเลือกเอาเลยว่าคุณจะเลือก Set A นะคะ Set A นี่จะเน้นบำรุงนะคือใส่เป็นมาสก์นะคะมีมาสก์แล้วก็อีตัวเนี้ย มันจะต่างกันตรงที่ว่าอีเนี้ยมีมาสก์นะคะ Set A มีมาสก์ผมแต่เซตเนี้ยใส่ ตอนที่เราสระผมใส่ครีมนวดแล้วมาฉีดตอนจบแล้วก็ได้เลยนะคะ ใครจะเลือกนะคะเซตละ 1,800 1,800 นะคะได้กระเป๋าไปด้วยนะคะของเวลล่านะคะ มีแค่อย่างละ5นะ ไวๆนะคะสวัสดีค่ะ